ยินดีต้อนรับโรงเรียนบ้านกองแหะโรงเรียนบ้านกองแหะตั้งอยู่หมู่บ้านกองแหะหมู่ที่สี่ ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ห้าหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสองกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านกองแหะเป็นโรงเรียนที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูงพิเศษ โรงเรียนบ้านกองแหะมีการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนแบ่งเป็นระดับอนุบาล สี่สิบ คนระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยสิบแปด คน สีประจำโรงเรียน ขาว ฟ้า คำขวัญประจำโรงเรียนประพฤติดี มีวินัย ตั้งใจเรียน อัตลักษณ์ของโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรมน้อมนำนำเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้การบริหารงานของนางกัลยารัตน์ กรีไกรนุช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกองแหะมีบุคลากรทั้งสิ้น สิบสอง คน ได้แก่ผู้อำนวยการโรงเรียน ครูผู้สอน เก้า คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง และผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผน หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษา มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการรอของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหารครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน คือ มีวิสัยทัศน์จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์โครงสร้างเวลาเรียน คำอธิบายรายวิชาแนวดำเนินการจัดการเรียนรู้ การวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดกำรอเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร มีการนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการรถออน ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ริเริ่มพัฒนาส่งเสริม สนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มีการรายงานผลและนำไปปรับปรุง หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน นิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ดังนั้นจึงส่งผลให้การพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งในข้อนี้บรรลุเป้าหมาย หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา การศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย การบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ข้าพเจ้าได้จัดระบบการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยแบ่งออกเป็น สี่ ด้านได้แก่ ด้านงานวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากรมอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากรและมอบหมายงาน โดยมีกรรมการสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการและนำผลไปรับปรุงอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ข้าพเจ้าได้ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้ออกกลางคันตามนโยบายของสพฐ สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่ม พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมาย สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ริเริ่ม พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้รับจากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนา การบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผลและมีรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหารและนำผลไปปรับปรุง ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ช่วงเวลา หก เดือนแรก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเด็นท้าทายเรื่องที่หนึ่ง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พศสองห้าหกแปด สองห้าหกเก้า ในเรื่อง ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น หนึ่ง วิธีดำเนินการ หนึ่ง ผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอนร่วมกันศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หก ในเรื่องการอ่านการเขียนรายวิชาภาษาไทย โดยมีการจัดประชุมเพื่อวางแผนร่วมกัน กำหนดนโยบายและมีการดำเนินการตามแผนที่กำหนดโดยเน้น นโยบายของสพฐ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต สอง สอง ผู้บริหารสถานศึกษาและครูจัดทำปฏิทินงานและดำเนินงานให้บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ สาม ผู้บริการสถานศึกษา มีการนิเทศติดตามการดำเนินงานการอ่านและการเขียนและนำผลมาวิเคราะห์ ปรับปรุง พัฒนาให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ในเรื่องการอ่าน การเขียนที่เพิ่มขึ้น สอง ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษาที่คาดหวัง ข้อ สองจุดหนึ่ง เชิงปริมาณข้อ สองจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมการอ่าน การเขียนร้อยละร้อยข้อ สองจุดหนึ่งจุดสอง ครูทุกคนได้มีการจัดกิจกรรม ส่งเสริมการอ่าน การเขียนให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลร้อยละร้อยข้อ สองจุดหนึ่งจุดสาม สถานศึกษาได้รับความพึงพอใจและไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชนร้อยละร้อยข้อ สองจุดสอง เชิงคุณภาพ ข้อ สองจุดสองจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีพัฒนา การอ่าน การเขียนที่เพิ่มขึ้น ข้อ สองจุดสองจุดสอง ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ในรายวิชาภาษาไทย เพิ่มขึ้น ข้อ สองจุดสองจุดสาม ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงวิชาการและบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ผลงานในรายวิชาภาษาไทย รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมกลอนสี่สี่บท ระดับชั้นป สี่ถึงหก รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมการเขียนเรื่องจากภาพ ระดับชั้นป หนึ่งถึงสาม รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมท่องอาขยานทำนองเสนาะระดับชั้นป หนึ่งถึงสาม รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมท่องอาขยานทำนองเสนาะระดับชั้นป สี่ถึงหก รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมคัดลายมือสื่อภาษาไทยระดับชั้นป สี่ถึงหก รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง กิจกรรมสืบคันลองท่องจำบทอาขยานระดับชั้น หนึ่งถึงสาม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองระดับเหรียญทอง กิจกรรมคัดลายมือสื่อภาษาไทยระดับชั้นป หนึ่งถึงสาม ประเด็นท้าทายเรื่องที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาตามบริบทสถานศึกษา โดยใช้การบริหารจัดการโรงเรียน บ้านกองแหะ เค โอ เอ็น จี เอช เอ อี ภายใต้วงจร พี ดี ซี เอ สองจุดหนึ่ง เชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาในการเรียนรู้ทุกระดับชั้นร้อยละร้อยสอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้และทักษะความสามารถทางการอ่านการเขียนได้ตามระดับชั้นผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ สาม ครูผู้สอนมีการพัฒนาตนเองทันวิชาชีพพร้อมร้อยละร้อย เพื่อนำปรับปรุงประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามคุณลักษณะและสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน สองจุดสอง เชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนมีทักษะทางด้านการอ่านการเขียนตามตัวชี้วัดผ่านเกณฑ์คุณภาพในระดับดีมาก สอง ครูและบุคลากรทางการศึกษามีการพัฒนาตนเองทางวิชาชีพ ส่งผลให้ได้รับผลรางวัลด้านการจัดการเรียนการสอน สาม การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาและคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาด้วยนวัตกรรมกองแห่งโมเดล ทำให้เกิดการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ส่งผลให้เป็นที่ยอมรับขององค์กรภายนอก ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินเป็นอย่างสูง